อยากจะหนีพักร้อนไปผ่อนคลายเบื่อ
นี่ครับทางนี้ครับ
ทางนี้พี่เอกไปไหน ไม่ได้เลยเห็นเราสาวไม่ได้เลย
อย่างนี้นะขออนุญาตอธิบายนิดนึงที่นี่เรามีตำรวจประจำการอยู่ตลอดเวลานะครับ
อ๋อเหรอครับ
ก็คือในข้อหาอะไรต่างๆที่จะเกิดขึ้นในตำรวจเรารวบทันทีเลย
ขอเวลาเดินทางสัก
เมื่อกี้เราขึ้นจากเรือมาแล้วตอนนี้ประตูภาคอีสานอยู่ข้างหน้าเราแล้วแต่พี่วุฒิบอกว่าไหนๆมาไทยนี่ทั้งที
อ่า ครับ
อ๋อบอกเมื่อไหร่ครับ
อ่า
เป็นเจ้าภาพเลี้ยงน้ำเรา
อ๋อเลี้ยงน้ำ
เป็นร้านเมียของพี่วุฒินะฮะ
ครับผม
อาสวัสดีครับ
ครับสวัสดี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 ครับ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่อนางจ้ะ
ชื่อนางมีอะไรบ้างฮะ
อ๋อ
มีกาแฟเย็นชาเย็นโอเลี้ยงโกโก้โอวัลตินค่ะแดงโซดาชามะนาวค่ะ
อ่า ขาดอย่างหนึ่งพี่ น้ำคลองน้ำคลอง
แล้วอันนี้ขายมานานยังฮะ
ตั้งแต่เปิดอะค่ะ
อ๋อตั้งแต่เปิดใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้เลยเวลาเลิกงานก็มุดเข้าไปในน้ำ
อ๋อ ไม่ใช่
ขายดีไหมฮะ
จ้าขายดีค่ะ
อ๋อของผมเอาขอเอา กาแฟเย็นขมๆมา
ผม
เนี่ย
เอาชาไทยเย็นชานมเย็นเอานมเยอะ
สั่งยากงี้
ๆฮะ อ๋อเหรอครับเออมันรู้สึกมันเยอะไปนะ
โอ้โหหอมมากกาแฟหอม
เป็นไงโอ้ยหอมหอมหอม
หอมมากเลยอ่ะ
เออหอมอ่ะ
โอ้ได้กลิ่นเปรี้ยวๆไหมเฮ้ยถ้าทำอย่างนี้ก็เลียไปเลยดีกว่า
มันหอมจริงๆอ่ะ
ได้กลิ่นเปรี้ยวๆไหม
กินอะไร
กลิ่นเสื้อผ้าไหมคะ
เบื่ออีกแล้ว ได้ยินเธอบ่นมาว่าเบื่อ เบื่อเมืองร้อนเหงื่อมันไหลจะทำอะไรก็ไม่สบายตัวสักที
มันนึกถึงบรรยากาศแบบ สมัยก่อนอ่ะขายขนมครกอ่ะ
โอ้ โอ้โหแล้วไหนสากกระเบือครับ
ฮะ ขนมครกครับ
อ๋อซ่อนไว้ซ่อนไว้
เออลูกค้าพูดไม่ดีค่อยเอาออกมาเห็นไหม
อันนี้วางไว้บนใบบอนนะฮะ
แค่สัก
บัวทำไมต้องเป็นใบบัวครับ
ใบตองค่ะ
อ๋อ
เออ
สักหน่อย
ใบตองเขาดังเพลงไงรู้จักแต่ใบเตย
เออ จะบ้าเหรอ
อ๋อ
เออ จริงเหรอโอ้โหควันซะขนาดนี้
แบบหูเลย
บอกแล้วว่ามันร้อน เออไอ้บ้า
พอลิ้นแตะหูเลย
เบื่ออีกแล้ว
อืม
แล้วตอนนี้นะครับเราก็เข้าสู่ประตูทางภาคอีสานแล้วไปเยี่ยมพ่อแม่พี่น้องหมู่เฮา
อืม อืม
เห็นไหมครับอีสาน
พี่เอก
ฮะ
ว่างไหมเนี่ยดูธุระเยอะมากเลยเนี่ย
เบื่ออีกแล้ว ได้ยินเธอบ่นมาว่าเบื่อ เบื่อเมืองร้อนเหงื่อมันไหลจะทำอะไรก็ไม่สบายตัว
ขายอะไรครับขายอะไร
ขายสบู่ค่ะคงไม่ขายน้ำปลาหรอกค่ะ
อ๋อเอาน้ำปลามาขัดหน้าครับบอก
ฮะ
ขายสบู่
ค่ะ
อ๋อ
เออ
แล้วอันนี้มันมีเบอร์ไหมแม่สบู่พวกนี้
เบอร์ยังไงคะ
เบอร์มีเบอร์ไหม
ไปจากเมืองนี้
อ๋อเบอร์อ๋อเบอร์เบอร์
ขอเวลาเดินทาง
อ๋อ
นี่คือเป็นสบู่สมุนไพร
โอเค อันนี้คือกีซลีน
กีซูรีน
กีซลีนทำจากอันนี้เป็น ดอกลีลาวดี
โอ้
อ๋อ
นะ
ดอกลั่นทมบ้านเรา
ครับอันนี้กีซลีนสับปะรดอันนี้เนี่ยแต่ละอย่างเนี่ยสรรพคุณจะไม่เหมือนกัน
นะ เออ
อืม
ลองดมมะละกอผมดู
อ๋อ
ลูกยอ
มะละกอก็คือมะละกอเลย
เออ
อย่างนี้ก็ตำต้มตำกินได้เลย
ได้
<laughs> เออ
แต่อย่าใส่เยอะนะมันเผ็ด
เออ เออเจ๋ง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 อ่ะ
โอ้
อันนี้หอมมาก
อันนี้อะไรอะ
อันนี้ดอกกุหลาบ
กุหลาบกุหลาบ
และอันนี้อะไรอะ
น้ำนมข้าวน่ากินมากกว่าน่าใช้
โอ้น้ำนมข้าวอ่ะ
เออ
อยากจะหนีพักร้อนไปผ่อนคลายเบื่อเจ้านายเธอหายตัวได้ยิ่งดี อยากจะพักจะปล่อยวางความรุ่มร้อนทุกอย่างหาทางไปจากเมืองนี้ แค่สักครั้ง ขอเวลาเดินทาง
อ๋อไม่ไหวแล้วว่ะปวดขา
เป็นลานการแสดงอะไร เมื่อยเหรอ
นี่กี่ฮะยัง
สวัสดีครับอ๋อ
สวัสดีครับ
โชว์การแสดงมายากลนะครับ จะมีการแสดงหลากหลายนะครับ
อ๋อมายากลนะฮะ
อ๋อเหรอ
โอ้ย
เดี๋ยวมีโชว์วันทุกวันไหมฮะ
ทุกวันครับ
วันกี่รอบครับ
สี่รอบครับผม
สี่รอบเลยเหรอครับ
อันนี้เล่นมายากลนะฮะ
ครับผม
ผมว่าน่าปล่อยงูเข้าว่ะนะครับ
โอ้ไปแหมไปว่าพี่เขา
ครับผมเดี๋ยวผมช่วยดูก่อนเล็กๆน้อยๆนะฮะ
โอ้ยอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ อ๋อนี่มีโชว์เล็กๆน้อยๆให้ดูด้วยนี่ก้นมายา
ครับแบบ
magic magic โอเค
Magic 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 magic
yeah magic
magic magic เออ
ใส่กระเป๋าแล้วเก็บปั๊บ
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยปั๊บเอา เฮ้ย โอ้
เอา
ยูรู้สึกยังไง
เอา
ถามว่าไง I could feel the feel good
<laughs>
yeah ปั๊บนี่ปั๊บปั๊บปั๊บเก็บปั๊บ เก็บปั๊บเอาปึ๊บปึ๊บอยู่นี้
อะไรอ่ะ
อะไรเดี๋ยว เอา where you come from?
Come from China.
ใช่นะ
China. You
China, China.
ใช่นะใช่นะ
China. What's your name?
You 春雨。
อยู่ทางพี่ I can't read.
春雨，
ชงฮี
星宇
春雨
โอ้
星宇
，Spring, Spring,
สวิง
Spring
Spring,
กระโดด
Spring
Spring.
เดี๋ยว
Spring <laughs> โอเคนี่เอา
โอเคโอเค you
梁晶，
หยางชิง
梁晶。
ยังจริง
หยางชิง
อยู่มณฑลไหน <laughs> มณฑลเหมื
มณฑล
อนมีอะไรมณฑลจีนมีอะไรบ้างอะสัวเถา
อ่า เสือเถาเหอหนาน
เหอหนาน
อ่ายื้อ
From 广州。
กวางเจา
โอ้กวางโจกวางโจ yeah โอ้
อ๋อกวางโจกวางโจ
I like กวางโจ yeah
เอ อกวางโจมีเก๊กฮวย
yeah
เออ
I love you to want me
I don't know understand,
โอ้ไม่เข้าใจที่
but I like 泰国。
พูด อ๋อเขาชอบคนเป็นไทยกอ
ไม่ใช่ ไอ้บ้า
ไม่ใช่เหรอพี่
ไม่ใช่
อ๋อโอเค thank you
นะครับ thank you thank you
welcome to Thailand welcome to ตลาดน้ำสี่ภาคบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ เค บ๊ายบาย
กลับมา
โอ้อยากไปยังเลย
โอเค
โอ้ยน่ารักนะ
เฮ้ย
ของที่นี่เยอะแยะนะ
ปิดรายการเถอะ
เฮ้ยปิดไหนอะ
ปิดรายการเถอะ
ทำงานก่อน
ปิดรายการแล้ว
เฮ้ยไม่มีสองคนอีกสองคน ฮัลโหล ฮัลโหลอยู่คำ
ไอ้บ้า
ไม่ถือตัวด้วย
ตุ๊กตาก็ไม่เว้น
ไม่เว้นแล้วชั่วโมงนี้หน้ามืด
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวไปดูพี่เขาเล่นมายากล เดี๋ยวพี่เขาจะโชว์แล้ว
ไป
ดีป่ะ
ดี
ดีป่ะ
ไปดูมายากล